นารายณ์พลิกแผ่นดิน พลิกชะตา พลิกชีวิต กลับร้ายกลายเป็นดี สู่อำนาจวาสนาบารมี พระนารายณ์นั้น ถือเป็นองค์เทพสูงสุด ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ลัทธิ ไวยสนบนิกาย ถือเป็นผู้ที่มีฤทธิเดชมีอำนาจ มีความเก่งกล้าสามารถเป็นอย่างมาก สามารถอวตาร หรือแปลงร่างเป็นอะไรก็ตามแต่วาระที่ต้องการ ส่วนทางด้านพุทธนั้น คำว่านารายณ์พลิกแผ่นดิน ถือเป็นวิชาที่ใช้ลงอักขระเลขยันต์เช่น ยันนารายณ์พลิกแผ่นดิน ใช้สวดท่องเป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ คะพุทธปันทูธรรมวคะ ใช้พลิกชีวิต พลิกชะตา จากร้ายกลายเป็นดี ตามแต่ใจปรารถนามาแต่ครั้งโบราณ ดังนั้น ที่มาของพระนามนารายณ์พลิกแผ่นดินในทางพุทธนั้น จึงถือว่ายิ่งใหญ่ และศักดิ์สิทธิ์ ส่วนในพราหมณ์ฮินดูนั้น ต้องขอกล่าวถึงตอนนารายณ์อวตารเป็นวราหะ เป็นมนุษย์ที่มีศีรษะเป็นหมูป่า เพื่อสังหารหิรัญยักษ์ ที่ม้วนเอาแผ่นดินไป หิรัญยักษ์เป็นยักษ์ที่มีฤทธิเดชมาก ทั้งยังข่มเหงเหล่ามนุษย์โลกมากมาย พระนารายณ์ จึงอวตารเป็นวราหะครึ่งคนครึ่งหมูป่า ไล่ขวิดหิรัญตยักษ์ แล้วสังหารด้วยการฟาดด้วยกระบอง ส่วนมหากาพย์รามเกียรติ์ หิรัญยักษ์คือพญายักษ์ ที่บำเพ็ญเพียรด้วยการบูชาพระอิศวร ผู้สถิตณเขาไกรลาศ จนได้รับพร ให้มีฤทธิเดชมากมาย ทั้งมนุษย์และเทวดา ใครฆ่าก็จะไม่ตายสามารถม้วนแผ่นดินได้ ด้วยความกำเริบและคิดว่าตนนั้นมีฤทธิ์มากไม่มีผู้ใดทัดเทียม แม้แต่ฤาษีนักพรตเทวดา ต่างก็พากันเกรงกลัวต่อหิรันตยักษ์ เพื่อแสดงฤทธิเดชให้ทั้งสามโลกได้รับรู้ หิรัญยักษ์ จึงทำการม้วนแผ่นดิน แล้วหนีบไว้กับตัว ลงไปยังเมืองบาดาล เพื่อให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลายเดือดร้อนกันไปทั่ว ร้อนถึงพระนารายณ์ ต้องเสด็จลงไปยังเมืองบาดาล เห็นหิรัญยักษ์ ม้วนแผ่นดินหนีบไว้ ก็แปลงร่างเป็นพญาหมูป่าเข้าไล่ขวิดต่อสู้กับหิรัญยักษ์ ในที่สุด พญาหมูป่า ก็ไล่ขวิดหิรัญยักษ์ ด้วยเขี้ยวเพชร จนตัวขาดหัวขาดสิ้นใจตายลงทันที แล้วพญาหมูป่า หรือพระนารายณ์อวตาร ก็พลิกเอาผืนแผ่นดินคืนความสุข ความสงบร่มเย็นให้แก่มนุษย์และเทวดาดังเดิม จากตำนานเรื่องราวแห่งความเชื่อความศรัทธา ขององค์พระนารายณ์ผู้เป็นใหญ่ด้วยฤทธิเดช และอำนาจเหนือกว่าผู้ใดในสามโลก สู่ผลงานประติมากรรมอันทรงคุณค่า ที่มีศิลปะอันงดงามสุดอลังการ ด้วยพระนามอันยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์นารายณ์พลิกแผ่นดิน ด้วยการรังสรรค์ผลงานด้านจิตรกรรมและประติมากรรม ที่ถ่ายทอดเรื่องราวแห่งองค์นารายณ์ มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาล โดยรูปแบบศิลปะไทย ลักษณะทรงเครื่องเต็มยศ มีพระพักตร์ที่สงบนิ่ง แต่แฝงไปด้วยพลังแห่งฤทธิเดช และอำนาจ แต่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา พระหัตถ์ซ้ายบนทรงสัง สัญลักษณ์ของการมีชื่อเสียง คุณธรรม ความดีปรากฏไปทั้งสามโลก พระหัตถ์ขวาบนทรงจักร สัญลักษณ์แห่งการเคลื่อนไปข้างหน้า ขจัดปัญหาอุปสรรคทั้งปวง พระหัตถ์ขวาล่างทรงกระบอง สัญลักษณ์ของการทำลายสิ่งเลวร้ายทั้งหลาย พระหัตถ์ซ้ายล่างทรงศรนารายณ์ สัญลักษณ์แห่งการพุ่งตรงไปยังเป้าหมายสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ส่วนบริเวณฐานเป็นฐานทรงกลมบัวคว่ำบัวหงาย ฐานชั้นล่างเป็นลวดลายน้ำ ด้านหน้า มีสัญลักษณ์ของหมูป่าเขี้ยวโง้งยาวอันเป็นที่มาของปางวราหะ นารายณ์พลิกแผ่นดิน ดังนั้น ผลงานประติมากรรมแห่งศรัทธาครั้งนี้ จึงเป็นผลงานอันเกิดขึ้น จากการประยุกต์เรื่องราวแห่งศรัทธา อันจะนำมาเป็นเครื่องเจริญสติ แก่ผู้ที่ได้มาไว้ในครอบครอง และเพื่อเป็นสมบัติของวงตระกูลสืบต่อไป โดยผลงานดังกล่าวนี้เป็นเรื่องราว อันมีความต่อเนื่องจากผลงานนารายณ์แปลงรูป มหาเทพองค์สูงสุด ตามลัทธิไวยสนบนิกาย ที่ทาง Artmulet นั้น ได้เคยจัดสร้างไว้แล้ว จากแนวคิดของอาจารย์ธนทัศน์ทองเนียม ประธานดำเนินงานแห่ง Artmulet และดร.ทรงพลเขมบุญกุล ที่ปรึกษาโครงการ ผ่านจิตรกรเอก อาจารย์เกรียงกมลนาคบางแก้ว และประติมากร อาจารย์สุชาติแซ่จิว สองศิลปิน ผู้รังสรรค์ปั้นแต่งผลงานในครั้งนี้ได้อย่างงดงามสุดอลังการน่าอัศจรรย์ ทั้งรายละเอียดที่ดูอ่อนช้อยงดงามพริ้วไหว แต่ทรงพลังอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ และยิ่งใหญ่เกินคำบรรยาย ทั้งหมดนี้เพื่อมอบไว้เป็นสมบัติอันล้ำค่า แด่ผู้ที่มีจิตศรัทธาในการร่วมจัดสร้างที่พักสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรม และศาลาอเนกประสงค์ วัดขุนอินทประมูลจังหวัดอ่างทอง และมอบไว้เป็นสมบัติอันล้ำค่าของคนไทยสืบไป งานประติมากรรม นารายณ์พลิกแผ่นดิน ผู้ออกแบบแนวคิดและรังสรรค์ผลงาน Artmulet ทุกชิ้นงาน หล่อด้วยโลหะบรอนซ์ออสเตรเลีย หรือทองสำริด พิธีบวงสรวงเทวาภิเษก และพิธีมหาพุทธาภิเษกณวัดขุนอินทประมูลจังหวัดอ่างทอง วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อร่วมจัดสร้างที่พัก สำหรับผู้มาปฏิบัติธรรม และศาลาอเนกประสงค์ วัดขุนอินทประมูลจังหวัดอ่างทอง สำหรับท่านที่สนใจต้องการสั่งจอง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Inbox Artmulet Facebook Inbox Artmulet Official Line ID @artmulet เว็บไซต์ www.artmulet.com และที่วัดขุนอินทประมูลจังหวัดอ่างทอง โทรศัพท์ 092 557 7511